เราคือ Oh I See อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หนูชื่อใจใจนะคะ
หนูชื่อแตงกิ้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ พี่อ้อนะคะ
แล้วตอนนี้พี่อ้อเป็นเอ่อพิการทางด้านไหนคะ
อ่าพี่จะพิการทางการเคลื่อนไหวค่ะ ก็จะใช้อ่าร่างกายคือขาจะอ่อนแรงนะคะ ก็จะใช้รองเท้าเบรสค่ะ ขอโทษนะคะ ก็จะเป็นเหล็กนี่เลยติดกับรองเท้าค่ะ ใส่ขึ้นมาถึงเอวค่ะ แล้วก็จะมีไม้ไม้ค้ำยัน <laughs> เอาไว้เป็นอาวุธด้วย <laughs> ค่ะ
พี่เป็นตั้งแต่เกิดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เรียกว่าอ่าโรคชื่อโรคนะคะคุณหมอบอกว่าชื่อ Spinal Bifida ค่ะเป็นเกี่ยวกับกระดูกไขสันหลังอืมที่มันหลุดหายไปมันไม่มันสร้างมาไม่ครบค่ะ
อืม แล้วเวลาที่พี่ใช้ชีวิตอะค่ะแบบเวลาเดินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องเอ่อมีคนคอยช่วยไหมคะในบางทีที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเดินยากอย่างเช่นบันไดอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อาถ้าเป็นถ้าเป็นพื้นราบทั่วไปยังไม่มีปัญหาค่ะยกเว้นพื้นที่มีน้ำอาพื้นที่ลื่นเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามีน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะลำบากแล้วก็ถ้าเป็นบันไดก็ถ้ามีคนช่วยก็ดีแต่ถ้าไม่มีคนช่วยขอให้มีราวบันไดก็ยังดีค่ะ
อืม
แล้วพื้นที่ที่แบบมันขรุขระอะครับ
ค่ะ
พี่วางไม้ยังไงเหรอครับ
พื้นที่ที่ขรุขระก็อาจจะเดินวางไม้ตามปกติได้ค่ะแต่ว่าอาจจะต้องเดินด้วยความระมัดระวังเพราะว่าเราอาจจะไปสะดุดไม้เราสะดุดหรือเท้าเราไปสะดุดพื้นหรือสะดุดหินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลงไปนอนวัดพื้น <laughs>
เอ่อแล้วหนูอยากรู้ค่ะว่าตอนนี้พี่ทำงานอยู่ที่ไหนเหรอคะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้พี่ทำงานอยู่ที่เครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการค่ะก็เป็นผู้จัดการเครือข่ายค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วเป็นผู้จัดการเครือข่ายเนี่ยต้องทำอะไรบ้างเหรอคะ
ค่ะ เอ่อเป็นผู้จัดการเครือข่ายนี่ก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของโปรเจกต์ค่ะการเขียนโครงการทำรายงานค่ะทำบัญชีทำเกี่ยวกับเอกสารค่ะก็เกือบจะเอกสารทั้งหมดน่ะก็จะเป็นหน้าที่พี่ค่ะแล้วก็อ่ามีติดต่อประสานงานอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
อืม อืมแล้วเอ่อเครือข่ายศิลปะดนตรีของคนพิการนะคะ
ค่ะ
ทำอะไรบ้างคะ
เครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการก็ เริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สี่เก้า เนาะก็ทำมาหลายอย่างค่ะ ตั้งแต่พัฒนาศักยภาพคนพิการในด้านดนตรี มีการอบรมพัฒนาทักษะทางดนตรีเนาะ
อืม
หลายๆอย่างให้กับคนพิการค่ะ แล้วก็ จากนั้นก็มีการ แสดงความสามารถบนเวที แล้วก็ไปจัดคอนเสิร์ตเป็นมินิคอนเสิร์ตเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามสวนสาธารณะหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็มีค่ะ
อืม
หลังจากนั้นถัดมาช่วงถัดมาเรามีการ ได้รับโครงการสนับสนุนจากสสสด้วย เราก็ออกผลงานเป็นอัลบั้มเพลงด้วยค่ะ
อา
แล้วก็มี
อ๋อ
เอ็ม วี ด้วย เคยฉายทางโทรทัศน์นะคะ
อืม
ไม่ทราบว่าน้องใจใจกับน้องแตงกิ้วเคยเคยดูไหมคะ
ช่องช่องไหนเหรอคะ
<laughs> มีมีช่องเก้าที่เขาเปิดให้นะคะ ช่องสิบเอ็ดอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่านานมากแล้วล่ะ
อืม
อืมหนูอาจจะยังเด็กอยู่
อืม
<laughs> ค่ะ ค่ะ
พี่ออคะแล้วปกติพี่ๆคนพิการที่เขาเล่นดนตรีอะค่ะเขาไม่ได้มีรายได้เป็นประจำเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วเขาก็ส่วนใหญ่เขาจะเล่นดนตรีเปิดหมวกค่ะ ก็ตามสถานที่สาธารณะที่เราเคยเห็นเนาะ จะมีหลายที่ใช่ไหมคะ เคย หนูเคยเห็นที่ไหนบ้าง พี่ๆที่เล่นดนตรี
อืม หนู
ตลาดมีไหม
ตลาด
เคยเห็นไหมอ้า
มีครับ
มีใช่ไหมคะ รถไฟฟ้ามีไหมคะ สถานีรถไฟฟ้า
อืมไม่เคย
เคยเห็น
ไม่เคยเห็น
เห็น
อ่า ตาม อนุสาวรีย์
อืมเคย
เคย
เคยอ่า
ค่ะ
นั่นแหละค่ะ เอ่อ เขาส่วนใหญ่เขาก็จะเล่นดนตรีในสถานที่ทั่วไปสาธารณะทั่วไปเนาะ แต่ว่ารายได้เขาก็จะ เหมือนกับก็แล้วแต่คนหยอดกล่องให้ ก็ขึ้นขึ้นลงลงบางวันที่โชคดีอาจจะได้เป็นร้อยเป็นพันค่ะ แต่บางวันที่ สถานการณ์ไม่ค่อยเอื้ออำนวย ก็เห็นบอกว่าได้ห้าบาทสิบบาทก็มี
อืม
อืม ซึ่งมันก็น้อยมาก พี่ก็เลยคิดว่าจะทำยังไงที่จะช่วยน้องๆกลุ่มนี้ เราอาจจะช่วยไม่ได้ทุกคนเนาะ แต่ว่าในทีมที่เข้ามารวมตัวกันเนี่ยค่ะ ก็พี่ก็เลยทำเป็นโครงการ ชื่อโครงการดนตรีดลใจ ค่ะ ก็นำเสนอไปที่โรงพยาบาลสมิติเวช นายจ้างก็เลยจ้างเราผ่านมาตราสามสิบห้าค่ะ แล้วก็ทำให้พี่ๆกลุ่มนี้ค่ะ สามารถมีเงินเดือน เป็นรายได้ประจำทุกทุกเดือนเลยนะคะ แล้วก็มีสถานที่ทำงานประจำ บางคนก็ไปเล่นดนตรีไปเล่น ไปเล่นเปียโน มีพี่มีพี่ออทิสติกไปเล่นเปียโนที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ แล้วก็มีพี่ที่พิการทางการเห็นก็เล่นดนตรีที่โรงพยาบาลด้วยเช่นกัน
อืม
นอกจากนั้นก็จะมีทีมพี่ที่ไปทำกิจกรรมดนตรีให้กับมูลนิธิเพื่อเด็กพิการ และยังมีพี่ๆไปสอนที่โรงเรียนศรีสังวาลอีกอืม
อืม
ซึ่งก็จะเป็นความหลากหลายในการทำงาน ทำให้เขามีรายได้ ดูแลตัวเอง พึ่งพาตัวเองได้นะคะ แล้วก็ดูแลครอบครัวได้ด้วยค่ะ เขาก็มีความภาคภูมิใจ ค่ะ
เออหนูอยากรู้ค่ะโครงการของพี่อะค่ะเออพี่คิดว่าเอ่อทางการทำที่โครงโครงการเนี้ยค่ะคนได้รู้จักเรื่องดนตรีของคนพิการเยอะขึ้นไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ก็คิดว่ารู้จักมากขึ้นนะคะ เพราะว่าจะมีบางคนก็ได้รับ เอ่อ การจ้างไปเล่นต่อที่อื่นด้วย เป็นแบบเป็นงานอีเวนต์ เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาเห็นพี่ๆไปเล่นที่โรงพยาบาล ก็อาจจะขอคอนแทค ขอนามบัตร แล้วก็ติดต่อจ้างงานต่อด้วยค่ะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะในการทำงานที่โรงพยาบาลสมิติเวชหรือว่าที่มูลนิธิเนี่ย เราทำกันเดือนนึงเนี่ยก็ไม่ ไม่ได้มากวัน คือไม่ได้ทำสามสิบ ครบ สามสิบ วันเนาะ
อืม
ส่วนวันอื่นๆที่ไม่ได้ทำประจำงานประจำเนี่ย เขาสามารถไปรับงานพิเศษ หรือไปเล่นดนตรีเปิดหมวกหารายได้พิเศษทางอื่นได้อีกค่ะ
ในเครือข่ายของพี่อ้อมีคนพิการแบบไหนบ้างครับ
ค่ะ
อืม
ในเครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการค่ะ ก็จะมีคนพิการหลากหลายเหมือนกัน มีคนพิการทางการเคลื่อนไหวนะแบบพี่ค่ะ มีคนพิการทางการเห็นค่ะ ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักดนตรีค่ะ
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นยังมีคนพิการทางการได้ยินหรือการสื่อสารด้วย อืม
อืม
ค่ะ ซึ่งจะมาถามว่าพี่คนที่พิการทางการได้ยินเนี่ย ทางการสื่อสารเนี่ยเขามาช่วยอะไรได้บ้างในงานดนตรี เขาแข็งแรง เขาก็จะมาช่วย
ยก ยกของ
ยกของ อืม ถูกต้องค่ะ แล้วก็ช่วยดูแลเพื่อนๆที่มองไม่เห็นด้วย
เราคือ O I C อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
พี่อ้อคะแล้วพี่อ้อมาทำงานที่นี่ได้ยังไงคะ
ค่ะ ถ้าจุดเริ่มต้นเลยก็คือพี่รู้จักกับพี่ที่เคยเป็นหัวหน้าเครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการ
อืม
คนแรกค่ะ ก็พี่เขาก็เลยชักชวนมา อ่ะ มาช่วยเขียนโปรเจกต์ให้พี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้เข้ามาตั้งแต่นั้นค่ะ
อืมก่อนหน้านี้พี่อ้อทำอะไรมาก่อนคะก่อนที่จะได้เข้ามาเป็น
อ่า ก่อนที่จะเข้ามาเครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการก็เคยทำงานเป็นอาสาสมัครในชื่อ เอ่อ ชมรมกลุ่มเพื่อน สองพัน ค่ะ เป็นการรวมกลุ่มของคนพิการ
อ๋อ
อ่า ทางการเคลื่อนไหวเป็นหลักค่ะ แล้วก็มีการทำกิจกรรมพา
อืม
เอ่อ ให้ความรู้กับอาสาสมัครที่เข้า ที่จะเข้ามาช่วยเหลือคนพิการค่ะ แล้วก็พาไปดูสถานที่สิ่งอำนวยความสะดวกที่คนพิการสามารถเข้าถึงได้ มีที่ไหนที่แบบมีทางลาดไหม
อืม
ถ้ารถเข็นไปจะไปได้ไหมค่ะ มีห้องน้ำกว้างไหม มีที่จอดรถไหม อืม จริงๆพี่ว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะ ที่คนพิการเนี่ยได้ออกมา เอ่อ ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมกับพวกเรา ทำให้ จ๋ายๆกับ Thank you ก็มีโอกาสที่จะพบเจอพี่ๆคนพิการในสังคมเนาะไม่ว่าเราจะแบบอาจจะไปทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยไปโรงพยาบาลไปหาหมอไปธนาคารอะไรเงี้ยเขาก็สามารถทำได้มากขึ้น ใช่ค่ะ
การจ้างงานของคนพิการเนี่ยนะคะ นอกจากจะเป็นการที่ทำให้คนพิการมีรายได้นะคะ แล้วก็สามารถจะดำรงชีวิตได้อย่างปกติอย่างคนทั่วไปแล้วนะคะ มันยังเป็นการแสดงถึงศักดิ์ศรีของคนพิการนะคะ ที่มีงานทำนะคะ แล้วก็สามารถพัฒนาตนเองจนกระทั่งเข้าสู่การมีงานทำเช่นเดียวกับคนอื่นๆได้นะคะ นอกจากจะเป็นเรื่องของตัวคนพิการเองนะคะ ซึ่ง ซึ่งได้ตระหนักถึงว่า มีคุณค่านะคะ ไม่ใช่เฉพาะในครอบครัวของตนเองนะคะ มีคุณค่าต่อสังคมโดยรวมด้วยนะคะ เพราะการมีงานทำของคนพิการเนี่ยหมายถึงการมีรายได้นะคะ รายได้ในการจับจ่ายใช้สอยต่างๆนะคะ ทำให้คนพิการเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้เช่นเดียวกับคนปกติทั่วไปที่สามารถจับจ่ายใช้สอย สามารถเป็นเจ้าของเอ่อสินทรัพย์ต่างๆได้โดยปกติแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ค่ะ ในเรื่องในเมื่อคนพิการเนี่ยมีงานทำนะคะ หมายถึงความเท่าเทียมกันแล้ว ว่าสามารถจะใช้ชีวิตต่างๆได้เท่าเทียมเช่นคนปกตินะคะ
โอ้โหมีเด็กๆมีน้องๆมาเพิ่มอีกหลายคนเลยนะคะเรามีกิจกรรมพิเศษให้น้องๆเป็นโจทย์เล็กๆเนาะให้ฝากให้ช่วยไปคิดค่ะเราแบ่งกลุ่มกันเลยดีไหมคะอ่า
ได้เนี่ยค่ะได้ค่ะ
โอเค ตอนนี้โอ้โหเหมือนเหมือนแบ่งข้างกันอยู่แล้วเลยนะ
มานี่กลุ่มผมมีมา
อืม
brother สองคนครับมา
ค่ะโอเคค่ะงั้นก็เป็นหนุ่มๆกับสาวๆดีไหมคะโอเคค่ะโจทย์ที่อยากจะให้
ได้เลยครับผม
ลองไปช่วยกันคิดช่วยกันทำนะคะ คือ น้องๆอยากจะทำกิจกรรมอะไรร่วมกับพี่ๆนักดนตรีคนพิการ
ยากอยู่นะ
คิดว่าเราจะทำอะไรร่วมกับพี่ๆเขาเป็นสิ่งดีๆเป็นอะไรก็ได้ที่มีประโยชน์กับสังคม นะดีไหมคะ โอเคงั้นเดี๋ยว จะปล่อยให้น้องๆไปคิดกันแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ
ได้ครับผม
ค่ะ เอ เป็นไงคะ กลุ่มสาวๆ มีไอเดียอะไรบรรเจิดมาเล่าให้ฟังคะ
เอ่อ
ทำอะไร
พวกพวกเรานะคะก็คิดว่าจะทำเป็นมินิคอนเสิร์ตค่ะจัดที่
ค่ะ
ไอคอนสยามค่ะ
ไอคอนสยาม มินิคอนเสิร์ต
เอ่อเป็นการเล่นดนตรีระหว่าง
ค่ะ
คนพิการและพวกเราค่ะ
อือฮึ
ใช่ค่ะในงานก็จะเป็นการเล่นดนตรีระหว่างพวกเราแล้วก็คนพิการค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เล่นร่วมกันแล้วก็ช่วงท้ายค่ะจะมีการ talk ค่ะเป็นการคุยกันแล้วก็แชร์ประสบการณ์ให้กันค่ะ
อืม
ใช่
ค่ะ คนที่จะมาดู อันนี้เราคือเป็นคนทั่วไปหรือว่าเชิญใครพิเศษไหมคะ เชิญกลุ่มไหนไหม
อืม
อืม
คิดว่าน่าจะมีทั้งคนพิเศษแล้วก็เป็นเชิญเกี่ยวกับ
คน คนทั่วไป ค่ะ
เอ่อคนพิการเข้าร่วมด้วยอะไร
อ๋อ ให้เขามาได้ร่วมรับชมด้วยกันใช่ไหมคะอืม
ค่ะแล้วก็เราจะแบบว่าหาสปอนเซอร์ค่ะแล้วก็เปิดหมวกค่ะ
ค่ะ
แล้วเงินทั้งหมดที่ได้มาก็ไปให้กับมูลนิธิค่ะ
อืม ค่ะ อันนี้คิด คิดหรือยังคะว่าอยากให้มูลนิธิที่ไหนหรือว่าเอาเป็นมูลนิธิไว้ก่อน
อืม
มูลนิธิเพื่อเด็กและคนพิการค่ะ
อ๋อ
ใช่
มูลนิธิ มูลนิธิเพื่อเด็กพิการ ก็ อ่า ก็เป็นไอเดียที่ ที่ดีมากๆนะคะ ก็เป็นการโชว์ความสามารถของพี่ๆคนพิการ แล้วก็เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างพวกเรา อ่า เป็นคนไม่พิการกับพี่ๆเนาะ แล้วก็ยังมีการหารายได้ด้วยใช่ไหมคะ
Amazing! ใช่ค่ะ
มีหาสปอนเซอร์ด้วย ทีนี้งบประมาณที่เราตั้งไว้อะค่ะ แสดงว่าเราจะต้องหาสปอนเซอร์ ก็คือทำงบประมาณว่าใช้จ่ายอะไรบ้าง แล้วก็หาสปอนเซอร์มา สมมติว่างบประมาณในการจัดงาน ห้าแสน แล้วเราหาสปอนเซอร์ได้ไม่ถึง อืม เราจะมีวิธียังไงไหม หนึ่งคือเราต้องระดมเรื่องของสปอนเซอร์ให้
ค่ะ
ให้มา cover การจัดงาน ส่วนเรื่องของ อ่า การขายของที่ระลึก หรือว่าเงินบริจาคที่เราตั้งกล่อง
ขายอาหาร
ส่วนนั้นเราจะได้นำไปบริจาคให้กับมูลนิธิ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพื่อที่มูลนิธิจะได้นำไปใช้ประโยชน์กับสังคมต่อไปเนาะ อืม ค่ะ ดีมากๆเลย อันนี้ก็ อ่า ขอปรบมือให้กับไอเดียของกลุ่มสาวๆนะคะ ขอบคุณนะคะ
สิทธิประโยชน์ที่คนพิการที่จะได้รับนะครับ เรื่องแรกนะครับ เรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงของของชีวิตก็คือความมั่นคงของอาชีพ ตามหลักตามกฎหมายเนี่ยมีคำเคยมีคำพิพากษาศาลสูงเนี่ยเคยตัดสินไว้แล้วว่า สิ่งแรกที่คนพิการจะได้ทำก็คือเรื่องของเงินค่าตอบแทนนะครับ ที่เกี่ยวกับการทำงาน แล้วก็ สองนะครับ สิทธิที่เกี่ยวกับ ค่าตอบแทนหรือสิทธิประโยชน์ที่กฎหมายเกี่ยวกับการคุ้มครองแรงงาน เช่น สิทธิเกี่ยวกับประกันสังคม สิทธิรักษาพยาบาลในการใช้สิทธิประกันสังคม ที่คนพิการที่จะได้รับตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องนั้นๆ
เรา คือ O I C อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ค่ะ ก็มาถึงกลุ่มหนุ่มๆจอมพลังกันบ้างนะคะอ่า ได้ยินแว่วๆว่าคิดกิจกรรมแบบว่าเลิศหรูมาก
ใช่ครับ
อ่ะไหนอยากฟังแล้วค่ะ
อ่ากิจกรรมแรกคืองี้ครับผมอ่ารวมกลุ่มพี่ๆคนพิการใช่ไหมครับแล้วก็ไปเล่นตามแบบสมมุติว่าอาจจะไปสยามสยามหรือว่า
เป็นยังไงคะ อือฮึ
เอ็ม บี เค ก็ได้ครับผมแล้วก็ตั้งกล่อง
ค่ะ
donate ไว้เพื่อให้คนมา donate ครับผม
ค่ะ
ใช่เราจะได้แบบส่งเงินไปที่มูลนิธิ
อ
ด้วยครับผมื
มคือโชว์ความสามารถใช่ไหมคะอ่าโชว์ความสามารถด้านดนตรีแล้วเราเล่นด้วยไหมคะ
ใช่ครับโชว์ความสามารถดนตรีครับผม อืมแล้วแต่พี่เขาเลยครับว่าเขาจะให้เล่นด้วยหรือเปล่า แต่ว่าหลักๆเลยผมน่าจะไปเป็น พิธีกรเปิดรายการอะไรอย่างนี้ว่าสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับอันนี้อันนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้เล่นแบบนี้แบบนี้อันนี้เป็นดนตรีไทยดนตรีสากลนะครับผมอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ โอ้ จองจองจองคิวไว้เรียบร้อยแล้วโอเคค่ะห้ามหยุดค่ะ
จองจองฮะจอง
วินเทอร์ล่ะคะ
ก็กิจกรรมที่สองครับก็น่าจะเป็น เราน่าจะไปเล่นดนตรีเนี่ยแหละครับแต่ว่าเล่นที่บ้านพักคนชราเพื่อให้คนที่เขาแบบว่า
อือฮึ โอ้
ติดเตียงหรือว่าอะไรก็ตามเขา
อืมคุณตาคุณยายใช่ไหม
ได้แบบเปิดโลกบ้างว่า
ค่ะ
เราไปเล่นให้เขามีความสุข
อืมก็ไปเล่นดนตรีชงเช้งให้ตื่น <laughs> อ๋อ
อืมสามสามชาครับแนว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 
คุณตาคุณยายจะได้ลุกขึ้นมาแดนซ์เนาะ
ใช่ครับจะได้แบบ
ใช่ครับ
โอเค
เหมือนเป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
อ๋อ
อ๋อดีมากๆเลยค่ะแล้ว
อ่ะไป
Your turn
กิจกรรมที่สามครับ
Thank you ล่ะคะ
กิจกรรมที่สามนะครับก็จะเป็นเกม
ค่ะ เกมเกมอะไรเอ่ย
เกมบันไดงูครับ
โอ้น่าสนใจนะ
บันไดงูเล่นยังไงคะ
ก่อนแรกนะครับเราจะต้องยืนตรง จุดเริ่มต้นก่อน
อ่ะค่ะ
เราจะเดินไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ค่ะ เดินไปตามช่อง
ครับ
อ่ะแล้วไงอีกคะ
แล้วก็จะเจอบันไดที่มันเป็นงูอะครับ
ค่ะแล้วเราต้องวิ่งหนีไหมคะ
บันไดที่มันเป็นงู
บันไดที่เป็นงูเดี๋ยวนะครับ
ไม่ใช่ ไม่มันมี มันมีบันไดอยู่ข้างบนแล้วก็งูอ่ะมันก็อยู่ข้างล่าง
มันมีบันไดกับงู
โอเค
อ๋อ
อ่า
ค่ะเดินให้เดินให้ถึงเส้น
ให้ใครเล่นบ้างครับ
ให้ใครเล่นบ้าง
ชัยอ่าแล้วมีใครเล่นบ้างคะ
ส่วนมากก็จะให้ปู่ย่าตายายเล่นค่ะ
สวย สวยมาก
อ๋อ ปู่ย่าตายายพวกเราเล่นด้วยไหมคะ
แล้วแล้วแล้วคนพิการ
เล่นได้
ค่ะ พี่ๆคนพิการเราพาไปด้วยใช่ไหมคะ อ่า เล่นด้วย โอเค ถ้าพี่เขามองไม่เห็นทำไงคะ
อ่า
ก็พาเขาเดิน
จูงจูงเขาไหมหรือเขาไหม
อืม เรา thank you ต้องพาจูงพี่เขาเดินใช่ไหมคะ โอ้ เก่งมาก โอเคค่ะ ก็เป็นไอเดียที่น่ารักมาก บรรเจิดมากทั้งสามท่านเลยนะคะ
Ooh, let's go.
โอ้โหน่ารักมากๆ อันแรกที่โชว์ความสามารถ ก็ภายในกิจกรรมทั้งสามเนี่ยนะคะ มันอาจจะต้องใช้เรื่องของงบประมาณ การเตรียมการ
โห
อ่า ตรงเนี้ยเราคิดว่าเราจะมีทุนสนับสนุนจากไหนบ้าง อ่า
อ๋อทำแบบทำเป็นโปสเตอร์รณรงค์แล้วก็โพสต์ไปได้ไหมครับแล้วก็แบบมีคน donate เงินเข้ามาใช่ครับผม
ค่ะ อ๋อ ทำสื่อโซเชียล อ๋อ ค่ะ แล้วก็รับเงินบริจาคมาแล้วค่อยมาจัดกิจกรรม
คิดไม่ออก
ใช่ครับ
งั้นประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
น้องๆเด็กๆทุกคนเลยค่ะ คุณวินเทอร์ thank you แล้วก็พี่ตินนะคะ
Yeah, good job, my brother.
เก่งมาก อ่ะ ตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ
เจ๊จ๋าคะเอ่อเครือข่ายศิลปะดนตรีของคนพิการของพี่อ้อครับมันมีข้อดีอะไรบ้าง
เอ่อเครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการของพี่อ้อค่ะ หนูคิดว่าเอ่อเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะเอ่อทำให้เอ่อตัวที่พี่อ้อยกตัวอย่างค่ะที่คนหลาย ๆ ประเทศเนี่ยได้มาเล่นดนตรีที่โรงละครของประเทศเราเนี่ยเอ่อคิดว่าเป็นดีมากเลยค่ะ เพราะว่าแบบสามารถสร้างพันธมิตรให้กับประเทศอื่นได้ค่ะ แล้วก็ตัว ของพี่อ้อเนี่ยก็คือก็ทำให้คนที่ผ่านมาที่ที่เขาไปทำที่โรงพยาบาลหรือสาธารณะค่ะ คนที่เดินผ่านเนี่ยก็ทำให้แบบว่าเอ่อเขาอาจจะมีเรื่องเครียดๆอยู่อย่างเงี้ยก็ทำให้เขาแบบมีความสุขได้ แล้วก็คิดว่า ทำให้คนในประเทศเราเนี่ยช่วงเนี้ยสังคมหนูรู้สึกว่าคนเราเนี่ยได้เจอกับคนพิการมากขึ้นค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยไม่ค่อยได้สัมผัสไม่ค่อยได้เห็นคนพิการเลยค่ะ แต่ว่าหนูคิดว่าเอ่อตอนนี้ประเทศเราก็เปลี่ยนแปลงแล้วหนูก็คิดว่ามีเขาให้คนพิการเนี่ยมีสิทธิในสังคมมากขึ้นค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะทำให้คนพิการเนี่ยมีการงานที่มั่นคงค่ะ แล้วก็มีรายได้ที่มั่นคงด้วยเหมือนกันค่ะ
ติดตามรายการความรู้เกี่ยวกับคนพิการกับผมแตงกิ้วในรายการ O I C อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
Oh I see อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง